ฟังดีๆไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งเป็นของคุณคุณเป็นคนสั่งมันเองอย่าไปเชื่อ สถานการณ์ภายนอกอย่าไปเชื่ออะไรทั้งสิ้นนะครับไม่เชื่อไปเชื่อคนโน้นคนนี้พูด เลิกเชื่อ โอ้ยมีอะไรเยอะแยะที่เราหลายคนน่าจะเชื่อมาผิดๆนะครับ แล้วผมบอกได้เลยสิ่งนั้น stun your growth stun your growth คือ stun ความเติบโตของคุณนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เพิ่งได้ยินพอลล่าเล่าพอลล่าเล่าบอกว่าครูตั้งแต่ครูนะครูบอกว่า ทำไมเขียนมือซ้าย ก็คนถนัดซ้ายทำไมเขียนมือซ้ายตีเลยตีแล้วให้ไปเขียนมือขวา คุณคิดดู มันโคตรโลก ทั้งโลก คุณนี่ไม่ใช่เรื่องเดียวนะที่คนส่วนใหญ่ที่มีความคิดเล็กๆหรือความคิดที่ไม่รู้ของเขาเนี่ยบางทีก็เขาก็หวังดีนะคุณพ่อคุณแม่ครูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรแต่ว่า คุณไม่รู้หรอกว่าในเรื่องในชีวิตของคุณนะคุณมีความเชื่อผิดๆเยอะแค่ไหนที่มัน stunt your growth ทำให้คุณไม่รวยไม่มั่งคั่งไม่รวยเต็มที่อ่ะพูดง่ายๆคือไม่รวยแบบหรือไม่มีความสุขเต็มที่แล้วผมบอกได้เลยวันนี้ที่จะสอนคือมันไม่เกี่ยวกับเงินโอเคป่ะผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มนึงมาชื่อว่า It's not about the money It's not about the money แปลว่าอะไร แปลว่ามันไม่เกี่ยวกับเงิน ไม่วันนี้ฮะต้องให้โชว์นี่ไว้ นี่แบบ มีเปียโนด้วย ว่างๆนะถ้าเกิดคนมาดูเยอะๆนะผมจะเล่นเปียโนให้ฟังเอาไหมวันนี้พอลล่ามาช่วยนะครับทุกคนแล้วก็มีแม่บ้านวันนี้แม่บ้านของผมนะสองคนเก่งมากเลยวันทีหลังต้องเอามาโชว์เป็นทีมงานพวกแม่บ้านของผมมาจัดแสงอย่างเป๊ะแล้วก็จัด <laughs> ล็อกดาวน์ไม่รู้ทำไงแล้วก็ให้แม่บ้านมาช่วยเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวนี้แม่บ้านเก่งมากนะจัดกล้องจัดแสงอะไรนี้สุดยอดแล้วนะทุกคน วันนี้จะมาสอนเรื่อง5วิชาเทวดา หาเงินเก่ง แต่ในที่สุดแล้วนะผมบอกได้เรื่องแรกที่ผมต้องสอนแล้วผมไปอ่านหนังสือเล่มนี้มาชื่อว่า It's not about the money แปลว่าอะไรมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินเลยเว้ย แล้วจริงๆสอนโดยใครรู้ป่ะสอนโดยคนที่แบบเป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแต่คุณ แล้วก็สอนวิชากฎแรงดึงดูดด้วยนะครับชื่อ Bob Proctor เขาก็เป็นพระเอกคนหนึ่งในหนังเรื่อง The Secret นะครับแล้วเขาบอกว่า แล้วผมก็คือจริงๆเขาสอนเยอะมากสอนหลายเรื่องเรื่องเงินด้วยสอนเรื่องของ multiple streams of income หรือว่า รายได้หลายทางเขาสอนเรื่อง เยอะอะผมเรียนจากก็เรียนกับเขาเยอะมากเลยแล้วก็ได้เอาไปใช้หลายอย่างก็ได้ผลนะครับแต่บอกได้เลยว่ามีคำหนึ่งที่ผมชอบมากเลยที่เขาบอกว่า ลองอ่านหนัง ชายคนนี้คน Bob Proctor เนี่ย ก็อายุก็น่าจะเกือบ80แล้วนะ แล้วเขาก็อ่านหนังสือเล่มเดียวเลยที่มันทำให้เขาสำเร็จเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เขาอ่านมาเป็นตั้งแต่อายุ20จนถึงอายุ80ยังอ่านทุกวันคือหนังสือความรวยนั้นฟรีครับหนังสือความรวยนั้นฟรีก็ Think and Grow Rich นั่นเองของนโปเลียนฮิลนะครับซึ่งผมมาแปลเป็นชื่อว่าความรวยนั้นฟรีทำไมความรวยนั้นฟรีเพราะว่าความรวยมันเปลี่ยนแค่ความคิดเท่านั้นเอง แล้วก็ สิ่งที่บ๊อบพรอกเตอร์พูดก็คือว่า นี่ฟังเพลินกันป่ะเนี่ยช่วยกันแชร์หน่อยสิจ๊ะ <laughs> แล้วก็ สิ่งที่บ๊อบพรอกเตอร์พูดก็คือว่าคุณรู้ไหมว่าหนังสือสร้างคนรวยที่เจ๋งที่สุดในโลกคือหนังสือความรวยนั้นฟรีเนี่ย Think and Grow Rich หนังสือเล่มนี้ที่สร้างความรวยให้ สร้างคนรวยมาเป็นน่าจะเป็น10 ล้านคนได้มั้งเพราะว่าหนังสือเล่ม อาจจะ คือคนขายไปหลายสิบล้านเล่มตั้งแต่80 ปีที่แล้วมาหนังสือเล่มนี้ เขียนโดยดร.นโปเลียนฮิล แต่คุณรู้ไหมว่าหนังสือชื่อว่าความรวยนั้นฟรี The Think and Grow Rich มีคำว่ารวยอยู่ในนั้น คิดยังไงให้รวย หนังสือเล่มนี้ไม่เคยพูดเรื่องเงินเลย หนังสือเล่มนี้ไม่เคยพูดเรื่องเงิน ทำไมหนังสือที่ทำให้คนรวยเยอะที่สุดในโลกไม่เคยพูดเรื่องเงินเลย เพราะว่า เขารู้ว่าเงินมันไม่ได้สร้างจาก เงินมันเป็นผลลัพธ์ คนส่วนใหญ่ไปใครที่นั่งไล่หาเงินส่วนใหญ่ไม่ค่อยสำเร็จ หรือจะได้มาได้แป๊บเดียวใครที่นั่งไล่หาเงินโดยไม่เปลี่ยนภายในก่อน อาจจะได้มาฉาบฉวยแป๊บเดียว แล้วก็หายไป อาจจะได้ฉาบฉวยแป๊บเดียว แล้วก็รวยแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็เป็นหนี้อีกเดี๋ยวก็เพราะว่าหลักการในภายในตัวเขาไม่นิ่งเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนภายในก่อนถ้าเกิดอยากจะรวยอยากจะมีความสุขอยากจะมั่งคั่งทุกด้าน สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือภายในก่อน จริงๆเรื่องนี้ สอนมาตั้งแต่ นักปราชญ์ศาสดาสอนมากันกี่พันปีแล้ว มันเป็นสัจธรรมครับ เพียงแต่ว่านโปเลียนฮิลเอามาพูดในแนวของ economics หรือเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจส่วนบุคคลในการที่เอาไปเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้หาเงินได้ แล้ววันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมจะสอนในยุคนี้นะในยุคศตวรรษที่ 21 อาลีอุตสาห์พิมพ์ชื่อได้ถูกต้องเป๊ะเลยนะ Think and Grow Rich นะครับเล่มนี้ถ้าใครยังไม่เคยอ่านไปอ่านซะ มันจะเปลี่ยนภายแล้วอ่านไม่ใช่อ่านรอบเดียวนะอ่านหลายๆรอบ อ่านหลายๆรอบนะครับการ เล่มที่แปลที่เจ๋งที่สุดคือเล่มของผมเองผมกล้าพูดเลยความรวยนั้นฟรีเพราะอะไร ผมแปลมาแล้วย่อมาให้คุณด้วยเอาตัดไอ้ที่มันแบบอ่านแล้วคุณเหนื่อย เพราะอะไรมันเป็นตัวอย่างเก่าๆของฝรั่งตั้งนานแล้วมันเป็นตัวอย่างแบบ ตัวอย่างที่เก่ามากคุณอ่านไปก็ไม่มีความเข้าใจแล้วมันจะไม่ช่วยนะครับเพราะว่าตัวชื่อคนคุณก็จำไม่ได้ละอะไรเงี้ยผมก็สรุปเอามาแบบที่อ่านแล้วเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ฉะนั้นใครยังไม่ได้ไปอ่านเล่มนี้นะไปซะ นะครับขอแชร์กันคนละ5แชร์แล้วเดี๋ยวจะ สอนทีละข้อนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า มากันเร็วมากเลยเว้ย กดหน้าเหลืองกันเข้ามา กดหน้าเหลืองก็จะช่วยทำหน้าเหลืองเป็นเปล่านี่ตรงนี้หน้าเหลืองนะจ๊ะเลื่อนตรงนี้นะจ๊ะ เลื่อนในตรงทีขีดผมเพิ่งทำเป็นเพิ่งบอกเลยเพิ่งทำเป็นวันเนี้ย <laughs> เพิ่งทำเป็นวันนี้ขีดตรงนี้นะ นี่มันจะมีขีดขีดตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนมันปื๊ดแล้วกดหน้าเหลืองมาเยอะๆกดหน้าเหลืองเยอะๆมันจะได้เห็นเยอะๆนะครับทุกคน โอเควันนี้ใหม่ก็เขียนวันนี้เขียนใหม่เขียนโพสต์ให้ดีมากเลยเขียนอยู่ดีๆเขาก็เขียน5บทเรียนนะครับที่ได้จากผมไปนะครับเขาเขียนได้ซาบซึ้งมากเลยต้องขอขอบคุณใหม่ด้วยใหม่เป็นลูกศิษย์ที่น่ารักตอนนี้เขาแบบโอ้โหประสบความสำเร็จมากๆนะครับทั้งในด้านการช่วยเหลือผู้คนซึ่งเรื่องนั้นสำคัญมากเรื่องการช่วยเหลือผู้คนการที่ลูกศิษย์ไปเขาไปสร้างลูกศิษย์แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เปลี่ยนชีวิตเพราะเขาจริงๆนะครับเยอะมากอยากเรียนแต่ไม่มีเงินสดนี่ชาญชัยนะเรียนกับผมนะไปเรียนฟรีก็ยังได้ไปไล่เรียนฟรีแล้วทำตาม ผมให้โอ้คนที่ไปดูคอมเมนต์ที่โพสต์ปักหมุดไว้ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ย ดูเพจของผมนะเข้าไปในเพจของผมนะผมปักหมุดเอาไว้อันนึงเนี่ยเป็นอยู่บนโพสต์บนสุดเลยปักหมุดไว้เป็นเดือนแล้ว ที่ผมบอกว่าใครเรียนกับผมแล้วทำเงินได้เรียนกับผมแบบฟรีนะเรียนหน้าเพจเรียนใน YouTube เรียน Facebook อะไรต่างๆแล้วเรียนฟรีแล้วเอาไปทำเงินได้หรือเปลี่ยนชีวิตยังไงเนี่ย ให้เขียนมา คุณรู้ไหมคนเขียนมา 1,300 กว่าคอมเมนต์ 1,300 กว่าคอมเมนต์ คุณลองไปอ่านดูจะได้เป็นแรงบันดาลใจ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าไปมุ่งเนี่ยเรื่องนี้คนพลาดเยอะมากต้องบอกเว้ยเรื่องนี้คนพลาดเยอะมากนะฟังดีๆ ต้องสอนอย่างรุนแรงต้องสอนอย่างรุนแรงต้อง ไม่มีใครฟันธงให้กับคุณนะน้อยคนที่อาจารย์น้อยคนที่จะพูดบอกว่านี่แหละมันคือเหตุนี่แหละคือต้นเหตุ โอเคเปล่ามันต้องอาจารย์ที่แบบรู้จริงๆอ่ะ ที่ผ่าน จริงๆแล้วเข้าใจอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าการทำเงินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนตรงนี้ อย่าไปห่วงกับว่าตอนนี้ไม่มีเงินอยู่ หรือว่าตอนนี้จนอยู่หรือว่าตอนนี้เป็นศูนย์อยู่จริงๆแล้วนะผมจะบอกได้เลย คุณเป็นศูนย์เนี่ยจะยังดีกว่า ติดลบยังดีกว่าเป็นหนี้ บางคนเนี่ยไปยืมเงินมาโหกว่าจะไปทำธุรกิจได้ไปยืมเงินมาเป็นหนี้ ผมบอกได้เลยยุคนี้แบบโอ้โหถ้าคุณจะต้องลงทุนไปก่อนนะลงทุนไปก่อนทำโน่นทำนี่จ้างคนสร้างโน่นสร้างนี่ คุณติดลบคุณ already ติดลบคุณติดลบไปเรียบร้อยแล้วจริงๆคุณเป็นศูนย์ยังจะดีกว่าเลยเพราะว่าถ้าคุณมาทำอะไรในออนไลน์มันเวลาคนเป็นศูนย์เนี่ยมันไม่มีอะไรต้องเสีย ผมบอกได้เลยเวลาคนที่ได้เปรียบนะจริงๆแล้วคนไม่คิดอ่ะ คนส่วนใหญ่ไม่คิดคนที่บอกว่าคุณจนไม่มีต้นทุนแก่ชีวิตคุณรู้ไหมว่าการที่คุณเป็นศูนย์ มันมีข้อได้เปรียบคือมันจะคิดง่าย มันไม่มีอะไรต้องเสียเพราะฉะนั้นกูทำเลย เพราะฉะนั้นกูทำเลย มัน ตอนที่ผมจม ต่ำสุดอะตอนที่ผมต่ำสุดคือ พอเห็นแล้วว่า conductor แม่งอาชีพนี้มันผมอายุ30กว่าแล้วนะ30กว่าแล้วนึกว่าแม่งชีวิตนี้คือกูจบแล้วชีวิตนี้ไม่มีความสำเร็จสูงกว่าที่เคยทำมาแล้วคุณคิดดู ผมตอนนั้นต่ำสุด ต้องมานั่งคิดโอเค ตอนนี้กูไม่มีอะไรเลยเหมือนกับว่าเริ่มจากศูนย์ใหม่มาในประเทศไทยนี่คือเริ่มจากศูนย์ใหม่เอาอะไรมาใช้ดีวะเพราะฉะนั้นผมจะไม่เน้นสร้างอะไรทั้งสิ้นจะไม่เน้นสร้าง ออฟฟิศใหญ่ๆไม่เน้นสร้างต้องไปนั่งจ้างคนหรือไปเช่าของ เริ่มจากออนไลน์ใช้มือถืออันเดียวแล้วคุณดูพี่ผมไปทำตอนแรกๆนะ ผมให้คุณไปดูเลยผมสร้างอาณาจักรขึ้นมาขนาดนี้แต่ผมให้คุณดูเริ่มต้นของผมนะใช้มือถือกระจอกกระจอกหนึ่งเครื่องถ่ายตัวเองแล้วก็ไม่แคร์เลยทั้งสิ้นสนใจแค่เนื้อหาว่าเนื้อหาเราให้คน แล้วคิดปุ๊บก็ทำเลย3นาที3นาทีตอนนั้นเพียง ไปดูคลิปที่ว่าคบบัณฑิตใน3นาที คุณจะเห็นว่าผมทำคลิปพวกนั้นเนี่ยไม่มีต้นทุนเลย ใช้มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มจากศูนย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก วิชาเทวดาของคุณนะ จำไว้ วิชาเทวดาของคุณคือ วิชาสั่งสมอง วิชาสั่งสมองนั่นอันแรก วิชาสั่งสมองถ้าใครสั่งสมองตัวเองไม่ได้คือชีวิตนี้ก็คือ ก็แล้วแต่คนอื่นสั่ง นี่นะเจอคุณ ไอตัวอย่างง่ายๆที่ผมบอกมาที่ตอนเด็กๆเราจะเขียนมือซ้ายธรรมชาติของเราคือมือซ้ายใช่ไหม ครูรันมาด่าอีกบอกว่ามึงได้ต้องเขียนมือขวาเขียนข้างที่มึงไม่ถนัดแล้วพอเขียนไม่สวยก็มาด่าอีก ใช่ไหมอันนี้เกิดขึ้นตัวจริงกับพลาเพราะฉะนั้นคุณเข้าใจเปล่ามันไม่อันนี้เป็นแค่เรื่องเดียวนะแต่จริงๆมีบ้านในชีวิตคุณลองไปคิดทบทวนมาไม่รู้กี่มีหลายร้อยเรื่องที่คนมาชอบมาบอกคุณว่าเวลาคุณทำอะไรที่มันธรรมชาติของคุณเป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วแล้วก็ แต่มันไม่เข้าความกรอบความคิดของเขา นั่นแหละ มันทำให้ศักยภาพของเราไปอยู่ในนั้นโชคดีที่ผมไม่สนใจเวลาใครพูดอะไรมากูมานั่งคิดคำถามจริงก็บอกวะ จริงก็บอกวะแม่งไม่น่าจะจริงอะไรแบบนี้นะครับอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนจำได้ไหมกาลามสูตรกฎกาลามสูตรอย่าเพิ่งไปเชื่อเพราะเมื่อไหร่ที่คุณไปเชื่อคุณกำหนดคุณกดศักยภาพตัวเองทันทีจำไว้ อย่าเพิ่งไปเชื่อ เนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าสุดยอดอันที่เจ๋งมากเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดนะครับเป็นภาษาสมัยนี้เขาเรียก critical thinking การคิดแบบมีวิจารณญาณนะครับฉะนั้น หรือการคิดให้เที่ยง ฉะนั้น ข้อแรก สั่งสมองตัวเองสั่งสมองตัวเองคืออะไรมึงตัดสินใจมาซะตัดสินใจว่าจะเอาอะไรตัดสินใจว่าจะเอาอะไรตัดสินใจว่าแล้วตัดสินใจต้องมีคำนี้ด้วย ตัดสินใจเขามีคำนี้ตัดสินใจที่ผมบอกได้เลยคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่โอเคเรื่องนี้เลยไม่ยอมตัดสินใจโลเลลังเล ตัดสินใจว่า กูจะเอาสิ่งนี้ต้องตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยว นี่คือวิธีการสั่งสมองแล้วก็ต้องไปทางนั้นทุกวันทุกวันทุกวันฝึกนิสัยตัวเองไปทางนั้นทุกวันคิดแบบนั้นทุกวันอันอื่นกูไม่เอา โอเคเปล่าตั้งแต่เด็กเนี่ยผมคิดมันตั้งแต่เด็กเลยว่า กูจะต้องเป็นคนสำคัญแน่เลย จริงๆมันไม่มีเหตุเลยนะมันไม่มีเหตุผลเลยที่ ผมจะเป็นคนสำคัญได้อันนี้คุณถ้าคุณเห็นบ้านผมที่เกิดมาตอนอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กคุณจะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ จะไปชนะฝรั่งได้จะไปทำอะไรที่มันมหัศจรรย์เหลือเชื่อ เป็นเพราะว่า ผมสั่งสมองตัวเอง คิดแล้วคิดอีกเชื่อแล้วบอกพูดกับตัวเองกูต้องเกิดมาเป็นคนสำคัญแน่เลย แล้วผมบอกได้เลยนะ ฟังดีๆฟังดีเรื่องนี้นี่คุณไม่ต้องสงสัยแล้วนะ เรื่องนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วนะ ไม่ต้องสงสัยแล้วเพราะคนส่วนใหญ่ชอบสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่ามันเกิดจากการที่คนหนึ่งจะเป็นคนสำคัญของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันต้องเกิดจากเส้นสายหรือมันโชคดีหรือเปล่าวะ ใช่ไหมแล้วอย่างนี้นะคุณจะไปคิดว่าคนสำคัญนี่มันมีแค่พวกที่มีตำแหน่งเท่านั้นนะผมไม่ได้หมายความถึงอย่างนั้นนะเวลาคุณคิดภาพคนสำคัญคุณจะคิดถึง CEO หรือท่านรัฐมนตรีหรือใครที่มันมีตำแหน่งราชการหรือใครที่มันมีคณบดีมีตำแหน่งติดมาด้วย ผมก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ผมบอกได้เลยนะคนเหล่านั้นส่วนใหญ่สร้างความแตกต่างไม่ได้เลยไม่มีผลต่อคนอื่นเลยคือหมดจากตำแหน่งคนแม่งลืมเลยไม่จำชื่อเลยไม่มีตำนานเหลืออยู่เลย นั่นไม่ใช่คนสำคัญในหนังสือของผมนั่นไม่ใช่ ในความคิดของผม แล้วผมบอกได้เลยว่าคนเหล่านั้นคนส่วนใหญ่ ตำแหน่งนะไม่มีทาง เขาไม่สร้างความแตกต่างได้เวลาถึงแม้ใครรับตำแหน่งเข้าไปในราชการหรืออะไรก็ตาม ในมีตำแหน่งเข้าไป เจอลูกน้องห่วยๆมันไม่ทำตามก็จบแล้ว เจอลูกน้องห่วยๆมันลากขาก็จบแล้วใช่ไหมมันลากขามันทำแบบช้าๆกูมันไม่อินกับมึงอ่ะก็จบนะครับ ผู้คนที่สร้างความแตกต่างจริงๆได้อย่างเยอะๆจริงๆ ความแตกต่างในทางดีนะ นั่นแหละคือคนสำคัญ นี่คือความคิดของผม คือผมเลยเปลี่ยนว่าผมต้องการผมไม่ต้องมีตำแหน่งทั้งสิ้นผมไม่มีตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นนะไม่มีมีท่านหลอดอย่างเดียว <laughs> มีท่านหลอดเพิ่งได้มาหลอดลืมบอกไปใครจำได้บ้าง ผมซื้อมาจนหนุกๆอ่ะจริงๆมันก็ได้จริงๆนะผมเป็นตำแหน่งเป็นท่านหลอด ของสหราชอาณาจักรนะ แต่ไปซื้อมาไม่กี่พันหรอกซื้อมาแบบมันก็ทำเป็น เรา มีใบประกาศนียบัตรด้วยหลอด Bundit Ungrangsee อันนี้เป็นเรื่องจริงนะผมได้แต่มันผมทำให้เพื่อโชว์ให้ทุกคนดูว่าตำแหน่งของทางโลกนี้แม่งไร้ค่าไร้ค่า ตายไปก็ไม่มีใครจำได้หมดแล้วมีหลอดอะไรเยอะแยะหมดในโลกนี้ที่คนจำไม่ได้ท่านเซอร์อะไรคนจำไม่ได้เลยแต่สำคัญคือคุณน่ะเปลี่ยนชีวิตเขาแค่ไหนนี่คือข้อสำคัญเลยผมบอกได้เลยนี่คือข้อสำคัญ คนนะไม่จำเลยนะ คนไม่จำ ในตำแหน่งของคุณไม่มีทาง คนจำว่าคุณเปลี่ยนชีวิตเขาแค่ไหนเขาจำตลอดชีวิต นี่แหละคือคนสำคัญ ผมอยากจะ confirm ให้กับพวกคุณไม่ต้องไปกระหายไม่ต้องไปกระเสือกกระสนอยากได้ตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้ผมเคยเป็นแบบนั้นผมเคยอยากได้ตำแหน่งเป็น conductor ของวง New York Philharmonic เพราะคิดว่าถ้าได้ตำแหน่งนั้นนะคนไทยแม่งต้องรู้จักชื่อเสียงของฉันแน่เลยเพราะแม่งตำแหน่ง conductor ที่ใหญ่ที่สุดในโลก กูต้องได้แต่งตำแหน่งนั้นมันก็ผูกกันไปตำแหน่งนั้น แต่ผมบอกได้เลยการเป็นคนสำคัญมันไม่ใช่ความแบบนั้นมันคือการเปลี่ยนชีวิตผู้คนในทางดีขึ้น แล้วการเปลี่ยนชีวิตผู้คนมาจากไหน ตามไม่ทันนะการเปลี่ยนชีวิตผู้คนมาจากไหน คือการเปลี่ยนความคิดเขา ไม่ใช่การกุศลอย่างเดียวนะไม่ใช่เอาโยนเงินให้อย่างเดียวนะ โยนเงินให้อย่างเดียวจริงๆพอใช้หมดก็หิวต่อ เขาหาเงินเองไม่เป็นอ่ะ แต่สำคัญคือสอนเขาหาเงินนี่สำคัญที่สุดเลย สอนเขาหาเงินนี่คือ mission ของชีวิตของผม mission ภารกิจของชีวิตของผมคือสอนคนไทยให้หาเงินเก่ง เนี่ยสอนคนไทยให้หาเงินเก่งนี่พูดชัดๆเลย The mission ภารกิจชีวิตของผมคือสอนคนไทยให้หาเงินเก่ง ไม่อะไรมากมายหาเงินเก่งในทางดีแล้วสร้างคุณธรรมสร้างคุณค่าให้ผู้คนนี่คือ เนี่ยวันนี้ ใหม่เขาเขียนแบบเขียนได้ซาบซึ้งมากเลยนะเขาเขียนมา5แบบเรียนที่เขาเรียนจากผมวันนี้เขาแบบทึ่งในตัวเองว่าทำไมรายได้เขาสูงขนาดนี้แล้วไม่ใช่แค่รายได้อย่างเดียวคุณค่าที่เขาให้กับผู้คนเนี่ยลูกศิษย์เต็มเต็มเยอะแล้วก็รักเขามากเลย นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ สอนให้ทุกคนเป็นแบบนี้คือนี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่หวงวิชานี่เป็นเหตุผลที่ผมต้องการให้ไปสอนต่อที่ผมบอกว่าแล้วจริงๆทุกคนไม่ควรต้องหวงวิชาอะไรจริงๆทุกคนเรียนได้หมดตลอดเวลามีอะไรมันเรียนเยอะเต็มไปหมดเลยคือผมรู้ไหมคุณรู้ไหมผมยังเอามาสอนไม่ถึง 1% ที่ผมอยากสอนเลยคุณรู้เปล่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่มันเป็น อาณาจักรของผมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตั้งแต่ยังเอามา ที่มันเป็นอาณาจักรความรู้ของผมที่เป็นคอร์สต่างๆ 60-70 คอร์สมีหนังสือกี่เล่มมีหนังสือเสียงเป็นร้อย ผมบอกยังไม่ถึง 1% ที่ผมอยากสอนเลยนะมีอะไรอีกเยอะมากที่ผมอ่านมาแบบทำไมแม่งเจ๋งอย่างนี้ทำไมมันดีอย่างนี้ทำไมไม่มีใครมาอธิบายให้คนไทยแบบง่ายๆฉะนั้น ผมอยากจะให้พวกคุณไปช่วยกันสอนนะครับเรียนกับผมไปเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วช่วยกันสอนโอเคสรุปวิชาที่1วิชาสั่งสมองตัวเอง วิชาสั่งจิตตัวเองสั่งสมองตัวเอง ผมใช้คำว่าสมองเพราะมันดูวิทยาศาสตร์หน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาจิตของเราเนี่ย mind M I N D mind หรือจิตของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าเยอะ คนละเกมเลยอ่ะจิตนี่คือสามารถรับรู้ จักรวาลได้สามารถรับรู้ความรู้ที่ไม่เคยสมองไม่เคยนั่งเรียนอ่ะ จิตมันสามารถรับรู้ขนาดนั้นได้ มันสามารถ ตรัสรู้ได้พูดง่ายๆจิตของคุณแล้วคุณไม่ได้ต่ำต้อยกว่าใครนะบอกก่อน แต่คุณไม่ได้เคยต่ำต้อยกว่าใครเลย คุณเองก็สามารถตรัสรู้ได้ คุณเองก็สามารถเป็นผู้ตื่นรู้ได้ โดยไม่ต้องไปผ่านใคร โอเคเปล่า?